งามเลยคนน่ะ
เขาสิกุ้มเขาสิอะไรได้เนี่ย
เคยมาจากบ้านโคก
โอ้
กินแต่หนูท้องขาว
ที่คุณดูทองกลับ
อืม
มาพี่น้องมาจุมานี่
จนขี้โผบ่มีบ่
โอ้
เดี๋ยวพี่พอสนะ
จุปลาแข่ได้พี่น้องนะ
น่าน่ายายไปรับพี่พอสอยู่นะ
อันนี้เนื้อปลาแข่นะครับทุกคนโมเมนเนื้องัวนะแต่ว่าเนื้อมันสีคือกันนะครับแม่นบ่ไอ้ไหม
เออ
นี่อันนี้เนื้อเนื้องัวอันนี้เนื้องัวครับทุกคนโอ้สุดยอดมื้อนี้แม่ครัวก็สุดยอดสวย
อันนี้เนี่ยอันนี้เรื่องว่าเลย
สวยกว่าหมู่ในประเทศไทย
ในปัตตภี
สวยสำหรับไอ้ไม้เด้อสำหรับประเทศไทยนะ
สวยในสามโลก
<laughs>
โลกมนุษย์โลกสวรรค์
มึงเนี่ยเราย่านแต่พี่น้องบ่ได้กินพี่น้องย่านแต่เท่าคำคุณบ่ได้กินเราเฮ็ดโอ้ยสุดยอดเลยเคยเรา
โลกมนุษย์
อันไหนชิมมึงดูพอชิมมึงดู
ฮะ เป็นไงเคย
อืมกำนันจางบ่ได้เข้ม
เอาซิมก็เอาแล้วเอาไปซิมไปแล้ว
เบิดแซ่บเลยเอ้า
โอ้ยสุดยอดเลย
ครับพ่อเฒ่า
ล่างมันหลอนเด้อพักกันตาย
นี่ได้นี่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 
ใส่ขี้ยังหน่อยบ่เคย
อืม
ใส่ขี้แล้ววะแซ่บใส่ขี้แล้ววะ
ไปพาขี่มันบอน่ากิน
<laughs> ใส่เพียเนาะ
ครับผม
โอ้เพียเพียพี่น้อง
เอาให้เจ้าซิมก่อนเอาแซ่บหรือบ่แซ่บรีวิวดูเอารีวิวก่อน
เพียอ่อนโอ้สุดยอด รีวิวมาเท้าคำคุณ
ลองดู
ลองมึงก่อนนะพี่น้องโอ้ย
สิกินให้เบิ่ง
คำใหญ่ๆจั่วๆ
โอ
กิ้นคือบ่าวเท่านะ
ยนี่ น้ำเท้าเลยเนาะ
<laughs>
นี่ตับหวานทุกคน
แม่ฟ้าเราเชื่อ
ตับหวานตับหวานเบิ้งเท้าคำคุณสิกินได้เบิ้ง
ได้
โอ้หล่นบวงเลย
โอ้เจ้าเฒ่าเด็กกันยังฟิตคือกันเลย
บ่เห็นบ่เห็น
เจ้าเฒ่าเนี่ยยังก็กล้ามฟิตคือกันเลย
อ่า เป็นไงแซ่บบ่
เด็กมองเลยซี่ลอกมาเลยก่อน
น่ะ ลองซื้อ
สุดยอด
จางบ่ได้เข้มกำนันก็ว่าซื้อส่ง
กล้ามใหญ่ก็ข่อย
มาซิมหน่อยค่ะ
สุดยอดเลย
เจ้าว่าข่อยฟิตกว่าเจ้าข่อยแน่นกว่าเจ้าผู้หนุ่มกับผู้เฒ่าแต่ก็คือว่ามันไม่ได้แบบ
พี่พอด
จัดเป็นเรียมือ
สับยันเรียนมือนะ
พี่พอด
แม่ครัวเราก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ
พอด
แม่ครัวเราสุดยอด
เจ็บเอาตอนปลาไม่สุก
สวัสดีครับ
ครับสำนี้เลยพี่น้อง
ใช่ไหม